อ่ะนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรีวิวนะครับ ก่อนแกะซ่อม อันนี้ที่เข้ามาอาการก็คือนะครับ อ่านค่าเป็นศูนย์นะครับ ส่งมาจาก Facebook ชื่อวันชนะนะครับ โอเค อ่ะ อ่านค่าเป็นศูนย์ยังไงเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูแล้วกัน เอากดผิดนะครับ เลือกไปที่ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบห้า เอส สี่ เอส ห้า อาการก็ตามนี้นะครับ มันจะเป็นศูนย์หมดเลย คือมันไม่อ่านข้อมูลนะครับ มันเข้ามาหน้ามาหน้านี้ได้แต่ว่ามันไม่เจอข้อมูลนะครับ ไม่เจอหน้าพารามิเตอร์ของกล่อง อ่ะเดี๋ยวมาดู อี พี ที่สองครับ เป็นคลิปเดียวกันนั่นแหละ แต่เดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้นะครับ เป็นสองตอน อ่ะเดี๋ยวตามมาดูครับ อี พี ที่สองนะครับ อันนี้ส่งงานเป็นหลังจากซ่อมเสร็จ Doctor เอ พี ไอ มันไม่อ่านข้อมูลนะครับ มันขึ้นข้อมูลเป็นศูนย์เนี่ยครับ ตอนนี้ก็กลับมาละ ข้อมูลอ่านปกติ อาจจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูรอบ อาร์ พี เอ็ม ฮะ เนี่ยครับ สาเหตุ อันนี้เดี๋ยวผมต้องเช็คที่ตัวสายเพราะว่า เอ่อ สายตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงผมหยิบก่อน พอดีเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าให้เช็คสายตัวนี้ให้หน่อย ไม่รู้ว่าสายเนี่ยตำแหน่งมันผิด มันผิดมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับสำหรับตำแหน่งสายตัวนี้ เอ่อ แล้วก็มีอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้คือปลั๊กตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปลั๊กไปให้ด้วยนะครับ ตามนี้เลยติดโค้ด เดี๋ยวลองลบโค้ดนะครับอ่ะ รีเซ็ตได้ปกตินะครับอ่ะโอเค เคลียร์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยตามนี้เลย เดี๋ยวติดต่อเจ้าของให้ส่งกลับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นรูปภาพหลังจากที่เปลี่ยนปลั๊กแล้วกัน ว่างานออกมาเป็นแบบไหน แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังช่วงท้ายคลิปว่าสายตรงนี้ตำแหน่งมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ โอเคฮะ อ่ะนะครับอันนี้ก็หลังจากที่เปลี่ยนปลั๊กนะครับ ตัดแต่งสายแล้วก็เปลี่ยนปลั๊กให้เรียบร้อย เอ่อผมเพิ่งมาสังเกตเห็นนะครับว่าช่วงกลางๆสายเนี่ยเขาพันไอ้สกอตเทปดำมาด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูใหม่ อาการไม่อ่านข้อมูลกล่องนะครับอันนี้ที่เข้ามาซ่อมอ่ะ อืม เนี่ยครับ กลับมาแล้วเรียบร้อย โอเคครับ ตามนี้เลย อ่าเดี๋ยวส่งกลับครับ แจ้งเจ้าของแล้วส่งกลับ